เมื่อกี้นี่พัก พักไปทายเอาเหาะครับผม คิดว่ามันคิดว่าได้อันแรกว่าได้เลยครับ อันที่สองบ่ตัวไหนอันที่สามครับผมจันให้ครับปลาลดไล่ เมื่อกี้นี่ได้อีกแล้ว แต่ว่าเขากลับขึ้นมาทั้งนี้ครับ ตั้งแหนี่มุดโอ้ยมันแบบเกือบชั่วโมงและบ่นี่มุดหน้ามุดหลังมุดปูดมุดปาดอยู่นี่ครับ เป็นแต่แล้วง่ายบ่ได้เฮา <laughs> สายหัวว่าบ่แล้วง่ายครับผม <laughs> เออหินครับหลาย ป่าก็มีเพิ่นว่าเอาติดตามไปเรื่อยๆครับจนกว่าเพิ่นเกี่ยวขึ้นมาโซ่เพิ่นครับผม รอพี่น้อง เฮาต้องรอได้ครับเราเพิ่นยังสู้ได้ครับเพิ่นยังมุด กั้นหายใจโดนๆเพิ่นยังสู้ได้เฮายืนไทยซื้อเฮาต้องสู้ได้ครับผมเอ้า รอครับพี่น้องติดตามครับผม ได้เหรอ ปอดหายใจทั้งไหนนี่ เออ เอ้าคือมาหายใจได้เด้อ ปล่อยแล้วเมียต่างเจ้าเว้ย <laughs> มาติดตามทั้งนี้อีกนะครับ กำลังสาวกันอยู่นี่ครับผมนี่ นี่กำลังสาวแหอยู่นี่ครับผู้บนใส่หมวกนี่ครับ เดี๋ยวอีภาพไปเบิ่งน้ำเบิ่งครับว่าสิมี ขึ้นอาญาบ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับผมโอ้มีกระโดดออกตัวหนึ่งเอ้ยโดดลงมาตัวหนาเลยครับ เดี๋ยวล่อรุ่นล่อรุ่นครับผม กำลังเข้าไปช่วยกันครับ มุดแล้วครับผมแสดงว่าต้องมีตุ่ม แม่นบ่ อาญาเล่นบ่ เอามุดลงไปอีกแล้วครับ เอา ว่ามา เดี๋ยวเบิ่งครับผมเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นว่าเดือดเลยครับเดือดเลยเพิ่นว่าโอ้ยเดือดอีหลี เดือดอีหลีครับผม ปาด อุ้ยเดือดเป็นเดือดครับผมเออใส่กะละมังบาทนี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องน้ำไปเบิ่งต้องน้ำไปเบิ่งกันสิต้องน้ำไปเบิ่งครับผม คือนี่เห็นบ่
กันเด้อ
พี่น้องไม่ยังบานทั้งนี้เข้ากัน โอ้ยครับผม
พาทุกวัน
โอ้ย คากบัวบาทนี่คากบัวมือเจ้า จังบ่บาทพี่น้องอีมั่งครับนี่จังอีมั่งบักสังครับผมจังสิ จังบักสังอีมั่งบอม อุ้ย อุ้ยเอามาดูดูได้เอามาดูดูได้มัก มักจังสิมักอีหลีดิ มักจังสิแหละอาญะจังสิแหละอ้วนยวงสิแหละมัก จังจัง
อย่าตีได้
จังที่มั่งบักสังจังสิแหละบุ้ยเบิ่งเอาครับ แต่ว่าก็ต้องช่วยกันครับผมผู้เดียวบ่ได้ ผู้เดียวบ่แล้วง่ายดอกนี่ พูดบ่ได้ทำละอุ้ย
โอ้ย
<laughs> ปลายังก็ นี่นะ เรามีแต่ปลาเน่าถึงแหมัน เฮ้ยปลาไป นี่ถือว่าสุดยอดนะครับงามครับผม ห่วยเมื่อแม่นบัก หาโลบ่อยู่ดินี่ สิบบ่
ประมาณนี้ละ
เนาะอุ้ยพี่น้อง
บ่หลายคนสิบอยู่ที่ยองยักษ์ไหม
แม่นบ่
เออน้องเงียง
ปาดสุดยอดครับเดี๋ยวเขาจะถ่ารถรอบใหม่เรื่อยๆครับ เออจะมีหลายรอบอยู่ครับผมเตรียมไปเรื่อยๆมีน้ำแข็งไหมไงอันนอกไปบ่ล่ะนี่
นี่ครับ
เออต้องเตรียมพร้อมครับครับบ่เตรียมพร้อมนี่เน่าคือเพิ่นว่าอีหลีแหละเป็นปลาเน่าอีหลีแหละ สามเส้นบ่ถึงสองเส้น
สามเส้นครับ
สามเส้นบางงามๆเลยครับผม เดี๋ยวรอรอบไม่เฮาให้ตอนนี้รบกวนเพิ่นโดนแล้วเพิ่นสิรำคาญเอา เพิ่นกินหัวหูครับผมเอามันมันเด้อเฮามามาเรื่อยๆครับผมเอาขอบคุณครับ
ช่องไหนช่องไหนครับ